มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะร้านแกงเส้นร้านเล็กๆน้อยๆอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแซ่บๆนะค่ะคุณภาพสูงมีของหวานแล้วว่ามีเรียบร้อยค่ะพี่พี่น้องมาเด้อคุณน่ะสั่งมาเรียบร้อยแล้วสิกินกับข้าวค่ะ กินของหวานรวมมิตรกับข้าวเหนียวนำกันค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวค่ะ
มันปูน่ะ
แกงเส้นยั่วๆแซ่บๆค่ะมาเด้อพี่น้องคุณน่ะเต็มตัวปุลูค่ะ
เอาไว้ที่สอง
แม่ค้าก็ให้หลายหลายพี่น้องคุณน่ะ เส้นใหม่ๆบัดนี้หอมหอมมาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง
เอาละ
กินข้าวกับน้ำหวาน อืม กับน้ำหวานเมื่อหลักก็ค่อยสิกิน นี่อย่างก็ล่ะ แกงเส้น
หัวหน้ามัน
หวานแล้วก็จะกินแกงเส้นกินแกงเส้นแล้วจะค่อยตำ
<laughs>
บ่แม่น กินซอยนะบักพริกเนี่ยเอาซอสบักพริก
อืม อืม หอมเลยเนาะ
งามหอมพร้อม
หอมนี่แบบอีกอันเนี้ย
ผู้ใดกินบักพริกได้หอม
อยากกินรวมมิตร อืม
ไปถ้วยนึงแล้วป่ะ
มาเลยนะ
อืม
ก็แล้วเนาะ
ห่อข้าวมานำ ตั้งใจจะมากินรวมมิตร กับข้าว มาเด้อไปไหนพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว
แจงเสียน
<laughs> เป็นมุกค่ะเป็นมุก มุกเส้นค่ะพุ่นน่ะอืมเส้นใสเส้นไหมเส้นหอม มาแซ่บๆสีมันสุกกันนะ อืมหนัวแซ่บเนี่ย พอบ่อยากปรุงแต่ว่าก็อยากบักพริก อืมแซ่บ
เผ็ดดี มึงแข็งด้วย
ข่อยถามแล้วมื้อนั้นว่าอิหยังก็ล่ะมีน้ำส้มนี่เนี่ยเนาะ
อืมแม่น
แม่นบ่ บ่ได้ใส่น้ำส้ม ใส่บักพริกป่น อันนี้บักพริกปั่น มีพริกเผาพร้อม เพราะยังสิกินกับบักพริกอีกอยู่ เอาจะใส่หลายครับ
พริกสามอย่างต้องใส่ให้ครบ
โอ้พริกเผาอีก
<laughs> พริกเผาป่นพริก
พริกไทยอีกเดียว พริกไทยอีก
น้ำตาลน้อยเดียวพอเด้อพี่น้อง
อืม ก็มากัน
บ่มักน้ำตาล แต่ว่ามักกินของหวานนะ น้ำปลาหน่อยนึง มาบัดนี้ค่ะแซ่บๆอ้าวก็คือกินบ่วงหลายแท้
พูดเดี๋ยวเลย
<laughs>
ฟรีบวงมา
ตีบวง แกงซอแกงเส้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาจริงๆแล้ว ร้านอยู่น้ำบ้านเขาน่ะ แซ่บแซ่บเด้ แค่ชื่อเสียงแบบว่าบ่ได้ดังคือจั่งแบบร้านน้ำในเมืองซื่อๆอืม อืม อ๋อ อืม ตลาด อืม หมูพริกงามอีหลี อืม ตอนนั้นยังบ่พอเด้ค่ะยังสั่งตำบักหุ่งอีก
เราถามว่าโคกจังบัตร
ตำบักหุ่งโคกละจักบาทจ้ะ
เก้าบาทดุน มีแต่วิธีนี้
พี่น้องเบิ่งคุณภาพค่ะ
เอาน้ำมาเสียบพร้อมไป
สาวบาทค่ะพี่น้อง
เก้าบาท กินจน
กินจนวินเนาะ
เออ
<laughs> แต่บอกพริกกับสาวบาทละค่ะ อืม อืม
เอาไปทางเธอบนอ่ะอืม
เออ อืมมันก็เห็นเนาะ เดี๋ยวขอเขาออกก่อน นิดนึง อืมมาพี่น้องแซ่บแซ่บ แต่ว่าสิความใส่กัน
รวมหมดกันเยอะ
ความหวดกันเด้ จะเห็นป่ะ
ขอบคุณครับ
มาพริกกับคำละหน่อย อืม แซ่บ แม่นแท้ เดี๋ยวข้ามือหนามากิน จะเก็บผักบุ้งอยู่หลังบ้านเอามานำ
เขาหมักนี่กี่
อืม
ขาดยังใช่ไหมไม่รู้ว่าขาดยัง ขาดข้าวปุ้น
นี่อย่าง
แกงเสียนที่เรามักใส่น่ะ
อืม
ปกติ
ปุ่นสาวเสริมบ่มากกับกินกับปุ่นสาวเสียก็ได้เจ้า
ว่า
<laughs> สิกินบ่หมดซะดิความหมายอยากอยู่
เทือมันหมักจะกินสั้นใส่ข้าวปุ้นนั่น
อืมตำบักหุ่งค่ะ อืม
แดงนี่เผ็ดดีเดียนึกว่าแดงสีซื้อแม่นตัวนี้
ตำบักหุ่ง แล้วแต่บ้านใดสิปรุงน้ำปลาร้าได้เด้อค่ะ คนเพิ่นก็มีหลายแบบ เพิ่นมักร้านไหนเพิ่นก็ซื้อร้านนั้น
ร้านค้าไป ร้านค้าหลายร้านเขา
หมู่บ้านเขาเสริมร้านค้าหลายหลายเด้อพี่น้อง
เอาอะไรทางเขาด้วย
ได้บ่หมดดอก
อืมสองสาม สี่ห้าอยู่คุมนั้นหา
แต่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่
อยู่ทางเขาจุ่มเดียวกันหาแล้ว หาล้านหกล้าน มาคุมวัดนั่นหกล้านนั่น
อืมอะไร
แล้วเขาไปแล้วเขาไปในซอยนี้อีก เจ็ด
อืม
มาแปดร้านก๋วยเตี๋ยว โค้งของมันร้านเขาอีก เก้า สิบ อยู่ใกล้กันอีก โอ้บ่ไหววะนับบ่ได้หรอก <laughs> แต่จุ่มนั่นแต่จุ่มนั่นก็สิบกว่าละ
นับไปแล้ว อันนี้แค่บ้านเราดิ
<laughs>
เพราะกันบ้านไฟอีกเยอะ
อืม
มาจุ่มตลาดนี่ก็สามล้านสี่ล้านอะไรเงี้ย
<laughs> แม่กล้ามันนั่งเบิ่งเสริมว่ากินไปแต่จ้างแล้วน้อยเราก็หิวข้าว
บีบใส่บีบใส่งัดเอางัดเอา แล้วบักพริกโปเปะ
ใจถึงสิกินของหวานอยู่เด้พี่น้อง กินข้าวอิ่มกัน
ของวันนี้นะครับ
เอาหวานไป
พี่น้องว่าบ้านเขา ใครเขาไปกินอยู่ในเมือง ร้อยหนึ่งก็ได้กินแบบ สองสามเออย่างสองอย่างมั้ง
ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยร้อยหนึ่ง
ขนาดอันเนี้ย
ในเมือง อันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยกินจะอิ่ม
สามสามสิบ
ตำหุ่งนี่
หาแบบ
เนาะบ่มีหรอก
ในเมืองวะ
ตำหุ่งนี่ห้าสิบ จะมีก็สี่สิบเอา
นี่ว่ามีบ้านเขาเนาะ
ได้เลย
มักแก้วแบบนี้กินน้ำแซ่บ อืมเกี่ยงถ้วยครับ หาของหวานตรงไทย
ไอ้กุ้งจะไม่เห็นงานเหรอ
บ่เซาแล้ว เมื่อยว่าสิมาเลี้ยงวัวซั้น ว่าสิเลี้ยงวัวเคียนตา
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ไปเคียนโดนแล้ว
จะไม่ให้ลูกสาวเลี้ยงหรอก ย่านลูกสาวเมื่อยละ
ไกลโพด ไปไกลบ่คือยามแล้งเดะ ยามนี้เลี้ยงวัวลำบาก
อืม
เอาไปเยี่ยงเถอะ เมื่อไรไปเตะ
นี่แหล้วลงไป
นอนเว้นกับอะไรที่นี่
บ่ได้
งัวไปกินข้าวเพิ่นพอดี
ยืนเฝ้าอยู่ปานตากแดดอยู่พู้นแหล้ว
<laughs> อืม
สิมานั่งนอนเปลกวยโอนเอ็นโอนเอ็นคือจั่งยามแล้งบ่ได้เดะ อันฝนตกแฮ่งลำบาก อันนี้ฝนบ่ตกนี่ โอ้ โอเค
อีกหนึ่งอย่างที่ท้ายบ้านสาวเสริมมีหลายก็คืองัวเด้อค่ะ
วงละแปดร้อยถึงเป็นลงคน
รวมกันเนี่ยคือ
ก็สามพันมา
อาจถึงหมื่นโตอยู่
หลายบ้าน
หลาย
งัว เจ้าละห้าสิบเจ้าละ
เนาะ
สี่สิบเจ้าละหยังไป สามสิบ
ถ้าเราลองไล่อยู่นะก็มือนั่นเล่นๆห้าหกหลังน่ะเกือบสองร้อยพุ่นน่ะ
มันจะจุ่มนั่นนี่จี มีหกหลังเนี่ยบัดนี้น่ะ ผู้อยู่นามีงดหกหลังเนาะ
เบิ่งยามแล้งหั้นนะเพิ่นไปเลี้ยงไปตอนซ้อนซ้อนพี่น้อง งัวกับสัญชาตญาณของเพิ่นก็เก่งๆเด้ บ่หลงคอกหลงหยัง ก็สิมีตัวผู้แหน่ ติดเสริงก็บ่อยากเมือบ้าน อืม
ไอ้บ่กะหล่ำ
ฮะ
กะหล่ำ
มันเหลืออยู่
เที่ยเห็นอั่นสาวเฉิ่มกินผัก แซ่บ
<laughs>
แม่ค้าก็เลยว่าเสิร์ฟผักอีกแหน่ว่าซั้น
มันหลายอยู่
ผักฟรีน้ำฟรีหยังหมดบ้านเฮาน่ะค่ะ
กินจุใจรสร้านนี่แหม
ผักบุ้งนะ
เอาใส่ไปเลย
ขอบคุณครับ
แต่คันคืออยู่ตลาดเนี่ยคือบ่อยากเลยพี่น้อง อันมันเป็นยอดยาวๆ คันเก็บอยู่หลังบ้านเจ้าของอืม มัก
โอ้เอาเนาะ
หัวจะถอดยอดออกมาเสีย หัวจะถอดยอดออกมาจากต้นน่ะ
คนมาถอดโทรศัพท์
อืม
<laughs> เด้
อืม
ชาร์จแบตไว้ไป
ระเบิดเด้
หุ่นห่อนเลย
ชาร์จตั้งแต่มื้อเช้า จนฮอดบ่ายละ บ่ายเลยนะ
หมดกับมากมาก นางเราทงมากเลยตี <laughs>
อาจารย์บอกอยู่เนี่ย ฮะ เห็ดน่ะพวกดำ
ผู้ใด
อาจารย์
เอาอยู่ใส่กัน
ใน
ผู้ใดว่าอะไรเธอฟัง
เอามาเอาปีนั่นมียานี่ดอกงามๆจุ่มๆเลย
อยู่ในนี่มีเห็ดปวกป่ะ มีคนเข้าไปหาป่ะ
อันนั้นไปเอาอยู่ต่อ
หืม
ออกอยู่ มันก็ออก
อืม
อืมมันออกอยู่ในป่า มันเป็นปวกไงดำปื้ดดำดำอืม
บ่ ไม่ได้เข้ามาโดนละตรงนี้ เพิ่นยังเฮ็ดอีหยังบ่เพิ่นยังเป็นป่าอยู่คือเก่าอยู่บ่ ตรงนั้นโกบักตองอีนี่น่ะ
อืม มันเป็นออกดีเนี่ย ดินน่ะ
อืม แซ่บ จะน้อยคันแม่นบ่ ร้านค้าร้านใด
บ้านอยู่ไกลยางแบบจำมึงแล้วเนาะยามซองมือเรื่อยเนาะ เรื่อง เรื่องเผลอบ้าน อืม มันเป็นของเว้ยเถอะ
บ่รู้
ป้าอยู่ตรงกลางมันปะมันอ้อมมันจะไปมันปะ
ที่ตรงหลังบ้านยายเนียนกะยังเป็นป่าอยู่คือเก่าแม่นบ้าน
จังมานี่แหละก็เคยเข้าไปดิ
เออข้อยก็ลืมล่ะ
ก็เคยเข้าไปนะ
ใหญ่
จนไปฮอดสางเข้าไป
ทางเขาเนี่ย
สางเข้าบ้านนั่นแม่สอนปุ่น ป้าน่ะ
อืม
ก็คือเพิ่นก็เอาอยู่ หัวบ้านเอื้อกุ้งนี่เด้ มันปวก อืม อืม น้ำแข็งอีกจังหน่อยนึงกันค่ะ อิ่มแล้วปะเนี่ยพี่น้องมื้อเนี่ยมาฝากท้องไว้ร้านแกงเส้นนะค่ะ ร้านเล็กๆแต่ว่าคันพี่น้องกายไปกายมาได้อค่ะ อยู่ตรงข้ามกับอัน
อันนั้นไหม
ศูนย์อนามัยเนี่ยค่ะ ศูนย์โรงพยาบาลอันตำบลเนี่ยแหละเด้อค่ะนี่แหละพี่น้องมาได้เลยค่ะเป็นกับตูบน้อยๆอยู่นี่แหละเซฟเซฟค่ะแกงเส้นขายง่ายๆแล้วก็ขายแกงเส้น รวมมิตรนะค่ะขายแบบบ้านๆเขานี่แหละตำบักหุ่งสาวบาทพี่น้อง กินหมดครอบครัวค่ะ <laughs> แซ่บพร้อมคุณภาพกับแซ่บมึงด้วย คันแม่นตอนเสริมหิวบ่ค่ะบักพริกบางอย่างเนี่ยใส่หมดด้วยเนี่ยกันกับข้าวปุ้น บ่เคลียร์เลยล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ มากินข้าวกินน้ำกินข้าวเช้าน้ำกันแล้วสภาพพี่น้องออกเดินทางแล้วบัดนี้ค่ะ ตามล่าเขาป่าไงค่ะ <laughs> เพิ่นก็ได้เฮ็ดปอกเฮ็ดปวกอยู่เฮาก็ได้อยู่ทุกมื้อเนาะมื้อละสองสามดอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ